อินแปลงสี่หูห้าตานี่คือ ตำนานก็คือเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาเป็นสี่หูห้าตา ก็คือท่านลงมา ยุคข้าวยากหนักแพงท่านลงมาเหยียบแกล้งเหยียบต้นข้าวต้นกล้าของชาวนาก่อนเพื่อจะมาลองใจมาช่วยเหลือชาวนาเนี่ยว่ามี ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไหม
ก็คือองค์อินแปลงสี่หูห้าตานี้ท่านถือเป็นเทพเนาะก็คืออย่างแรกเลยที่เราสักการะก็คือจะเป็นธูปห้าดอก ก็คืออันเนี้ยธูปห้าดอกก็คือใช้สักการะเทพนะคะ แล้วก็ที่เรานิยมอันนี้จะเป็นถ่านนะคะ เพราะว่าประวัติของท่านน่ะก็คือท่านชอบกินถ่านแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองในความที่ชอบไหมเออก็คือประวัติก็คือไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่าคนยากคนจนเขาไม่มีอะไรจะให้ท่าน ก็คือเขาอะเผาถ่านเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นกับท่านเนาะและทีเนี้ยตอนเช้ามาท่านก็คือจะตอบแทนชาวบ้านที่ให้ถ่านเขานะคะแล้วเขาก็ถ่ายออกมาเป็นทอง เราก็เลยนิยมถวายถ่านท่าน เพื่อที่จะขอโชคขอลาภท่านเนาะ
ก็ขอพรเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินครับแล้วก็ชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองครับก็มีความสบายใจมากขึ้นครับก็ในส่วนของเรื่องงานก็ก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จ ครับ ส่วนมากจะเน้นในส่วนของเรื่องงานแล้วเรื่องอื่นๆเดี๋ยวก็ตามมาเอง
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือลงมาเหยียบต้นข้าวเสร็จต้นกล้าเสร็จก็มีชาวนาจับไปจะไปฟันแทงอะไรก็ไม่ เข้าเนาะก็ทีนี้ก็เลยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยมีจิตใจที่เมตตา นำสี่หูห้าตาเนี่ยไปเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก็ให้ทานข้าวก็ไม่ทาน ก็ช่วงนั้นอากาศหนาวก็เลยจุดไฟให้ผิง ทีนี้ก็ดึกๆมาเห็นเขานั่งกินถ่านแดงๆเนี่ย ก็เออนึกว่าจะ อยากจะทานข้าวสงสัยอยากจะหิวข้าวก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่เช้ามาเนี่ยเห็น พื้นบ้านเนาะเป็นสีทองหมดเลย ก็เลย เห็นว่าองค์สี่หูห้าตาเนี่ยกินถ่านถ่ายออกมาเป็นทองคำ แต่จริงๆแล้วก็ตามตำนานเนี่ยของครูบาชัยวงศา ที่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนาะวัดพระพุทธบาทห้วยต้มเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังว่าก็คือสี่หูห้าตาเนี่ยก็คือศีลห้า แล้วก็ หูสี่หูก็คือพรหมวิหารสี่ ก็คือเกี่ยวกับความเพียรนี่แหละ เหมือนบุคคลเรามาไหว้ขอพรแล้วก็คือก็ต้องลงมือทำด้วยมีความเพียรพยายามที่จะทำในกิจการนั้นๆไปเดิมอาจารย์เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วแล้วก็ศรัทธาองค์ท่านองค์สี่หูห้าตาอยู่แล้วแล้วก็ต่างมีประสบการณ์กับลูกศิษย์ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยด้วยที่ขอพรท่านได้สำเร็จ แม้กระทั่ง เรื่องโชคลาภเอ่ยหรือว่า พรทำธุรกิจการงานอะไรต่างๆ
เราอยากให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดบอกท่านด้วยเนาะว่าเราเป็นคนที่แบบ มาแบบ สักการะท่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราเผาเฉยๆก็ได้แต่ว่าในความที่บอกว่าเรามาเป็นตัวของเราแล้วเราก็อยากบอกชื่อนามท่านด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์คนเริ่มมาแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่เราขึ้น บรรจุหัวใจท่านเนาะวันที่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมาก็คือคนเริ่มจะรู้จักท่านแล้วก็คือก็จะเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาสักการะบูชาแล้วก็ถวายทานท่านขอโชคขอลาภกัน ใช่ค่ะ
สถานที่นี้เปิด ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ก็คือการเดินทางนี่ก็คืออยู่บางใหญ่เนาะซอยวัดลาดประดุกก็เข้ามากดอะไรนะเขาเรียก Google เนี่ย ค้นหามูลนิธิสุบินนิมิตก็จะมี จี พี เอส เข้ามา